เป็นญาติพี่น้องกับพิมพ์ไม่มีเลย เพราะจะเป็นสายงานทั้งหมดซึ่งทำตาม step ของอาจารย์ศริยาท่านเป็นคนบอกว่าไม่ ครอบครัวหนึ่งเนี่ย เอามาทำในไฮเวิร์นช็อปนี่ก็รวยมากมายแล้ว พิมก็ไม่ได้เอาใครมาสมัครน้องสาวพิมก็ไม่ชวนน้องชายพิมก็ไม่ชวน เพราะว่าหนึ่งก็คือว่า ทำไปแค่คนเดียวก็พอแล้วแม้แต่กรนิสาเกตยาดาเองก็ไม่ได้สมัคร นะคะ น้องรัชยาสมัครตั้งแต่ธันวาปี65กรนิสาหรือน้องสาวต่างๆน้องชายต่างๆที่มาสมัครเนี่ย ก็มาสมัครเมื่อเดือนสิงหานะคะ มาสมัครเมื่อเดือนสิงหาเพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้นจะมีกองทุนเราก็ทำตามกฎระเบียบของกองทุน แต่พอตอนหลังเมื่องานเริ่มตรงนี้เริ่มเมื่อเดือนพฤษภาคมแล้วเนี่ย เราก็ทำตาม step ของบริษัทเราก็ยังไม่ได้คิดว่าเราจะ มาสมัครแต่ทีนี้พอต่อมาปั๊บเนี่ยอ้าวเราอยากจะซื้อของใช้อ่ะเราอยากจะได้ของใช้ที่มากขึ้นน่ะเราก็ต้องสมัครไงคะ เมื่อสมัครเพราะเมื่อก่อนถ้าเราจะซื้อเราก็ยังไม่เข้าใจเรื่องรหัส B รหัส C ซึ่งคำพูดเหล่านี้พี่พิมพ์จะพูดมาตลอด นะคะว่าเราไม่เข้าใจแผนไงเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ก็คงจะเหมือนพี่พิมพ์อ่ะ ก็คือยังไม่เข้าใจแผน แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ไม่เข้าใจแผนก็ยังดีเพราะว่าโอเคนะเราใช้สินค้าก่อนเราทำตาม step รุ่นพี่ว่าไงก็ว่างั้น แต่ถ้าไม่เข้าใจเรื่องสินค้าแล้วเนี่ยจบปะ เพราะมันทำต่อไม่ได้ทำต่อไม่ถูกเนาะ เพราะนั้นก็อยากจะบอกพี่น้องทุกคนนะคะว่า ตรงเนี้ยมันบอกให้เลยว่า เป็นน้ำซึมบ่อทราย เป็นน้ำซึมบ่อทรายที่ พี่พิมพ์ก็เพิ่งมาเจอตอนที่ระหว่างที่ทำเองเพราะตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทำเองเพราะว่าก็มีออเดอร์ก็ส่งลูกพี่ คีย์หมดทุกอย่างลูกพี่คีย์หมดเพราะเราไม่เข้าใจแล้วเราก็ คือเอาเป็นว่าเรามีหน้าที่หาคน แค่นั้นเพราะที่ผ่านมานะเราไม่ได้เคยสนใจ binary เลย แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะวางแผนยังไงจะเป็นยังไง ถ้าเกิดพี่พิมพ์ยังเป็นหมาล่าเนื้ออยู่พี่พิมพ์ก็คงไม่ได้เรียนรู้ แต่บังเอิญตอนเนี้ยพี่พิมพ์แก่แล้วไงไปไหนไม่ไหวแล้วไงก็เลยมีโอกาสนั่งติดโต๊ะติดเก้าอี้แล้วก็เรียนรู้ไป เมื่อเรียนรู้ไปจึงรู้ว่าโอ้โหแผน binary เนี่ยทำไมคนจึงโอกาสที่จะไป Star Step เนี่ยยากส่วนมากจะมา binary เพราะรายได้มันเด่นชัดนะโดยเฉพาะ real time ของ ไฮเวิร์นช็อปเนี่ย มันตลอดเวลา key order ปั๊บเงินก็ขึ้น key order ปั๊บแล้วอยู่ของ Hi World Shop เนี่ย เหมือนสวรรค์สั่งมาอยากได้อะไรได้ อยากจะได้สินค้าได้ขอให้คุณมีใจในการทำธุรกิจเถอะ อยากจะได้ออเดอร์ได้ เพราะสินค้าไม่แพงไงคะไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องร่ำไรถ้าเขาทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยเปิด3รหัส 5,250 แล้วคุณนึกภาพไหม 3,000 5,250 เนี่ย ขนาดเจ้าของรหัสนะเขายังได้เป็นพัน แล้วคุณที่แนะนำอ่ะที่คุณได้เป็นคนแนะนำอ่ะ แล้วถ้าเป็นหลายชั้นอย่างพี่พิมพ์อ่ะ คุณนึกภาพมันจะได้เท่าไหร่ ท่านประธานท่านบอกแล้วเงินที่ท่านจ่ายออกมาเนี่ย ให้ทั้งหมดน่ะที่เราทำกันเป็นท่านท่านเนี่ย 70% มีใครให้ได้บ้าง ไม่เคยมีใครให้ได้เลย นะคะเพราะฉะนั้นก็ ฝาก67คนในห้องนี้พิจารณากันว่า มันไม่ธรรมดาเลยนะคะ Hi World Shop เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วแต่ละแล้วสินค้าเนี่ย เป็นสินค้าพรีเมียมที่ไม่มีใครสามารถ คืออาจจะใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันแต่เราเหนือกว่า เห็นไหมคะ ทุกอย่างมันมีเปรียบเทียบค่ะ เหมือนกับ คุณไม่ต้องดูอื่นถามว่า รถ Honda คือรถใช่ไหมคะมีสี่ล้อทุกอย่างเหมือนกันหมดเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่าง Honda แต่ถ้า Honda ไปเทียบกับ Toyota ก็ยังถือว่าห่างกันเลย หรืออาจจะห่างไม่มาก แต่ถ้า Honda ไปเทียบกับเบนซ์อย่างเงี้ย มันคนละเรื่องเลยก็หมายความว่านั่นคือสินค้า ที่มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นทำไม อย่าง กับสินค้าเราต่างๆก็บางครั้งเนี่ย เราเคยมีประวัติมาก่อนว่ามีสินค้าที่ราคาบางครั้งก็จะแพงกว่าสินค้าที่ อยู่ Shopee ก็ไม่เป็นไรค่ะคุณก็ซื้อ Shopee ได้ ขณะเดียวกันมันอาจจะเป็นเพียงชื่อแต่คุณอย่าลืมว่า มาให้เวิร์กช็อปแล้วเป็นการทำธุรกิจนะมีผลตอบแทน นะคะมีผลตอบแทนแล้วก็โดยเฉพาะผลตอบแทนนี่ถึง 70% เพราะฉะนั้นถ้าเราไปซื้อของเหมือนกับเราซื้อของที่เรียกว่า พี่พิมพ์ก็จะไม่บอกพี่พิมพ์ก็จะไม่ว่าใครเลย สมมุติว่าเราไปบอกแนะนำสินค้าเขาตัวนี้ถ้าเขามีข้อโต้แย้งมาไม่ต้องไปเถียงเขาหรอกค่ะ เพราะว่าพี่พิมพ์คิดว่ามีคนต้องเยอะแยะ แล้วโดยเฉพาะชีวิตเราเกิดมาแล้วเนี่ยเรามีเพื่อนตั้งกี่คน เรามีคนที่เราไม่รู้จักอีกหลายคนเพราะฉะนั้นถ้าคนไหนเขาปฏิเสธหรือเขาต่อต้านหรือเขาเถียงหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องไปทะเลาะเขาให้เครียดหรอกค่ะเราก็หาคนใหม่ต่อไปนะคะแต่ ต้องมีอธิบายให้เขาฟังว่ามันแตกต่างกันยังไงยังไงยังไงแล้วก็สวัสดีมีชัยไม่ต้องคิดมากนะคะเพราะเรื่องงานแบบนี้20 กว่าปีที่ผ่านมา ทุกคนที่ทำเครือข่ายเจอทั้งนั้นนะคะ ไปไหนก็เจอทั้งนั้นนะคะแล้วคุณอย่าลืมว่าเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อ20 กว่าปีที่แล้วที่พี่พิมพ์ทำมันจะง่ายกว่านี้เยอะไหม แล้วณบัดนี้มันจะยากกว่าเมื่อก่อน20 ปีเยอะไหม นะคะเพราะฉะนั้น ทุกคน มนุษย์ของคนไทยน่าจะเป็น 70% มั้งที่เป็นเครือข่ายแทบทุกคนเรื่องของเครือข่ายสินค้านะคะแต่ในชีวิตเราเราเครือข่ายอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จึงอยากบอกว่า ถ้าใครมีเงินในกระเป๋า ถ้าสามารถ ซื้อได้ณบัดนี้ณเวลานี้ ก็สั่งซื้อเลยค่ะ สั่งจองไว้ก่อนเลยสั่งจองในที่นี้หมายถึงต้องจ่ายเงินนะคะ ต้องจ่ายเงินเลยนะคะสั่งจองซื้อเลยไม่ได้จองแต่ปาก ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้น ก็สั่งซื้อเลยพิถีพิถันเพราะว่าท่านประธานถ้าเกิดว่าพี่พิมพ์พูดเรื่องจริงอ่ะ ถ้าเกิดว่า อย่าลืมว่าถ้าสมมุติว่า แน่นอนราคาตอนนี้บริษัทก็ไม่ได้อะไรนะคะในห้องของฟรีมอนเนี่ย คนแนะนำก็ได้เพียง 10% อย่างที่บอกเมื่อวานก็ พี่พิมพ์ก็ต้องพูดต้องขออภัยเนาะเพราะว่าหนึ่งเราก็ ขายเพียงตัวเดียว <laughs> แล้วก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องคอมมิชชั่นเพราะว่า ทางบริษัทก็จัดการให้ครั้งแรกเพียงถามอย่างเดียวว่า เราไม่เข้าใจคิดว่าคอมมิชชั่นจะออกมาเหมือน binary พอเรียนถามท่านประธานท่านประธานก็บอกว่าประมาณ ก็คงจะออกพร้อมๆกันกับของ ผู้ซื้อก็จะได้ 1% เราก็จะได้คอมมิชชั่นตาม step นั้น แต่ช่วงนั้นเพิ่งมีการซื้อกันใหม่ๆค่ะระบบก็ยังไม่เรียบร้อยแต่ตอนนี้ ระบบก็เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้ตามปกติเพราะเมื่อระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ย พี่พิมพ์ก็มั่นใจเลยว่าไม่นานหรอก คอยดูเหอะ ก็จะเข้าไปในระบบ เมื่อเข้าไปในระบบเนี่ย 35,000 เนี่ยยังไงคุณก็ซื้อไม่ได้หรอกค่ะ ยังไงคอมมิชชั่นก็ต้องยังไงก็ต้องเกิน 40,000 ขึ้นไปพี่พิมพ์คิดนะ เพราะว่าคุณนึกภาพเลยว่า 70% ที่ต้องแบ่งค่าคอมอ่ะ เพราะฉะนั้น คนไหนที่ แล้วก็ข้อสำคัญ นอกเหนือจากที่จะซื้อราคาแพงกว่าด้วย ก็คือไม่มีเงินคืนนะคะเมื่อเดือนที่25โปรดเข้าใจด้วย โปรดเข้าใจนะคะว่า คุณได้ครั้งแรกจากการทำแผน binary สินค้าก็เป็นของคุณคุณรอไป1 เดือน 1 เดือนหรืออาจจะ1 เดือนกว่า แล้วหลังจากนั้นคุณก็ไม่ได้ 1% ตลอด 24 เดือน แล้วก็เดือนที่ 25 คุณก็ไม่มีโอกาสจะได้เงินคืน 35,000 บาท ถ้าซื้อที่ 47,000 สมมติ 40,000 กว่าขึ้นไป คุณก็ไม่ได้คืนแม้แต่บาทเดียว เพราะมันเข้าระบบไปแล้ว เพราะนั้นถ้าใครมีเงิน แล้วมีปัญหาสุขภาพที่ต้องบำบัด ก็สมควรที่จะ ได้ จองสิทธิ์ไว้ก่อนนะคะ วันก่อนก็น้องพยอมก็ถามก็บอก แจ้งน้องพยอมไปแล้วว่าน้องพยอมมีตังค์แล้วก็มีอายุ ค่ะ แล้วก็เพราะฉะนั้นน้องพยอมซื้อเลยไม่ต้องรีรอซื้อเลยสั่งซื้อเลย เพราะที่รู้เนี่ยไม่ใช่รู้ว่าน้องพยอมมีตังค์หรือเพราะอะไร เพราะได้สอบถามน้องพยอมก็จะถามเรื่องของการเปิดรหัสที่ 36,750 เปิดรหัสไดมอนด์ เปิดรหัสที่2ที่3อะไรประมาณนี้ แล้วพี่พิมพ์ก็ถามว่า เห็นแกจะซื้อย้อนวัยทีละกี่กล่องกี่กล่องเนี่ย แกก็เหมือนกับว่าเราก็รู้จักกันเจอกันที่ชุมพรเนาะแล้วคุยกันบ่อย ซึ่งพี่พิมพ์จะมีคือไม่ต้องกลัวพี่พิมพ์จะมีความบริสุทธิ์ใจแล้วพี่พิมพ์ไม่มีโอกาสที่จะ ไปแย่งทีมใครหรืออะไรเด็ดขาดค่ะงานนี้20กว่าปีพี่พิมพ์สอนคนอื่นให้เป็นคนดี เพราะฉะนั้นยังไงพี่พิมพ์ก็ไม่ทำหรอกค่ะเรื่องแบบนี้แล้วก็สำคัญที่สุดพี่พิมพ์ก็แก่แล้ว ไม่ต้องการเงินมากมายหรอกค่ะเพราะว่า1หนี้สินก็ไม่มีและ2ไม่มีสมบัติอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นมีอยู่ถ้าคน75ขึ้นไปแล้วเนี่ย คุณจะไม่มีความกระตือรือร้นที่คุณจะไม่ต้องการไปเอาของใครเขาอีกแล้วคุณจะไม่คิดแล้วค่ะ คุณคิดอย่างเดียวเลยว่าจะดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดเพื่อจะได้ อยู่ต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นพี่พิมพ์ก็เลยเดาเอาว่าแล้วที่เปิดรหัสไดมอนด์แล้วอ่ะ แล้วเบิกของยังไงอ๋อยังไม่ได้เบิกเลยค่ะเบิกมาแค่ชุดเดียวอะค่ะอ้าว ไม่เข้าใจ แล้วทำไมถึงเนี่ยมีย้อนวัยทำไมไม่เบิกออกมาล่ะ ก็ซื้อใหม่ไปเรื่อยๆพี่พิมพ์ก็เลยไม่เข้าใจว่า ไม่คุณน้องพยอมไม่เข้าใจในการเบิกของ การที่มีเกมทิ้งไว้เปล่าๆเนี่ย จะรอสินค้าอื่น แล้วเอาเงินสด มาซื้อ ใหม่มาซื้อย้อนวัยใหม่ ก็อันนี้ก็เลยบอกว่า น้องพยอมลองถามแม่ทีมดูนะจ๊ะ ว่าขั้นตอนเป็นแบบไหนก็บอกเท่าที่จะบอกได้บอกในทางซื่อตรงในทางซื่อสัตย์ นะคะ ก็ไม่รู้ไปถึงไหนก็อันนี้ก็ บอกตามความสามารถที่พอตอบได้นะคะเพราะนั้นก็เลยคิดว่า
ขอบพระคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จึงคิดว่า ถ้าไม่มีก็เลยคิดว่าน้องพยอมก็คงมีเงิน ก็คิดเองไม่เคยถาม แล้วก็ไม่เคยรู้กันมาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ ไม่มีเงินเขาก็คงไม่ปล่อยให้สินค้าไปนอนแอ่งแม้งอยู่อย่างนั้นแล้วก็เอาเงินสดมาซื้อของใหม่อันนี้ common sense เลยนะคะก็เลยคิดเองตัดสินใจเอง แต่ก็แกก็เป็นคนที่น่ารักมากเป็นคนในสังคม ของ เงินบุญงานบุญ ซึ่งพี่พิมก็ตอนนี้แกก็ติดแกก็บอกว่า ติดมากเลยติดงานกาชาดใช่ค่ะช่วงนี้จะเป็นตั้งแต่มกรากุมภาไปเนี่ย จะเป็นงานกาชาดของทุกจังหวัดนะคะแล้วกาชาดเนี่ยต้องออกรับบริจาคแล้วก็พี่พิมจบมาจากสภากาชาดไทย ตอนนั้นพี่พิมอยู่จังหวัดบ้านนอกของพี่พิมพี่พิมก็เป็นทั้งสภากาชาดเพราะโดยสายเลือด โดยสายเลือดว่าเราจบมาจากสภากาชาดไทยเมื่อไปจังหวัดไหนที่เขามีเหล่ากาชาดจังหวัดเราต้องไปร่วมด้วยช่วยกันเพื่อช่วยเหลือเขาในความรู้ที่เรามี นะคะ ประการที่หนึ่งประการที่สองพี่พิมก็เป็นประธานจังหวัดเพราะความจริง คนมัน คือ เป็นคนที่ชอบอาสาไงคะเป็นคนที่ชอบอาสาแต่อาสานี่ไม่เคยคิดอาสาจะเป็นใหญ่เป็นโตใครหรอกนะคะ แต่มันคงในชีวิตมันคงจะเป็นภาคบังคับอะไปอยู่ตรงไหนก็มักจะต้องเป็นตรงนั้นที่ มันจะได้เรื่องอะไรประมาณนี้มันอยู่ตรงเนี้ยพี่พิมก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้วไม่ได้คิดอะไรแล้ว เห็นอาจารย์วิสุทธิ์พูดเมื่อปีกาย พูดอยู่คนเดียว พูดอยู่คนเดียวOPP ก็ไม่เชิงอะไรก็ไม่เชิง นะคะก็ยังไม่มีใครเริ่ม เราก็อยู่ว่างๆเนาะ ช่วยอาจารย์วิสุทธิ์ดีกว่า อาจารย์วิสุทธิ์ถ้ามีอะไรให้พี่ช่วยเหลือก็ บอกนะอาจารย์นะ อย่างน้อยพี่อาจจะช่วยพูดประวัติบริษัทให้ได้นะคะเพราะว่าหนึ่ง เรา80 ปีแล้วเราคงไม่ กระตือรือร้นที่จะไปค้นคว้าตัวอื่นให้มันปเปลืองสมองทั้งที่ว่าแม้เราเป็นแชมป์ เราเคยเป็นแชมป์อธิบาย สินค้าอันดับหนึ่งของโลกในบริษัทนั้นๆมาแล้วก็จริง แต่ณเวลานั้นกับเวลานี้มันไม่ใช่เราต้องรู้ตัวเรา เพราะนั้นพี่พิมพ์ก็บอกพูดได้แค่ประวัติบริษัทนะอย่างอื่นพี่ไม่อยากเรียนรู้แล้วเพราะว่ามันต้องการพักแล้ว เพราะนั้นพอเมื่ออายุ80จะ80เมื่อขึ้น79ปี ก็เลยเรียนอาจารย์ศริยาท่านว่าอาจารย์ ขอพี่พักเถอะนะเพราะว่า พี่จะได้มีเวลาอยู่กับน้องๆบ้างแล้วก็ได้ฟังเพลงบ้างได้ดูทีวีบ้างเพราะอาจารย์ศริยาท่านเพิ่ง70เนาะ เราก็จะ80เนาะแต่บอกได้เลยพี่พิมพ์ได้เลยพักผ่อนเลยพี่พิมพ์มีโอกาสก็เข้ามาช่วยกันนะ จ้ะ รู้สึกว่า เรามีความสุขค่ะท่านก็บอกว่าทำอะไรมีความสุขทำไปเลยพี่พิมพ์ชีวิตเราก็แค่นั้นนี่ มันก็ถูกต้องนะคะก็จึงอยากฝากบอกทุกคนว่า ให้ก่อนอื่นให้รักตัวเองก่อนนะคะดูแลตัวเองก่อน แล้วก็ดูแลคนใกล้เคียงที่ผ่านมาพี่พิมพ์ดูคน ไกลตัว ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลก็ดูคนใกล้ตัว จนกระทั่งต่อมาก็มาดูแลพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะดูแลตัวเราเองแล้ว ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญธรรมาค้าขึ้นรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ วันนี้ขอปิดสัมมนาเพียงเท่านี้นะคะ พบกันเย็นนี้ 5 โมงเย็นจิตประภัสสร 1 ทุ่มห้องคนล่าฝันวันนี้เป็นการทำงานของทีมอาจารย์ทิติภานะคะฝากกันบ้านด้วยค่ะขอทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่พิมพ์ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่พิมพ์สวัสดีค่ะ
ผู้นำทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีค่ะพี่พิมพ์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้ก็เลยไม่ได้เชิญใครพูดเลยเพราะว่า ก็เลยพูดยาวไปเลย พรุ่งนี้เอาใหม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
โอ้ยเสียงใสจังเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะแม่พิมพ์
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่พิมพ์สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเช่นกันสวัสดีค่ะ แสดงว่า11ท่านนี้นกโกวางลืม9ท่านแล้ว ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะพรุ่งนี้ 6:30 นนะคะตอนเช้านะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่พิมพ์